เรียนท่านประธานและสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของกองคลัง ประจำเดือนธันวาคม 2565 กองคลังเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานด้านการเงิน การคลังการบัญชีการพัสดุทรัพย์สิน และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องแบ่งหน้าที่ออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายการเงินและบัญชี
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
ฝ่ายบริหารงานคลัง ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้ ฝ่ายระเบียบงานคลัง
น น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันว่า
งานด้านรายรับประมาณการรายรับตามข้อบัญญัติรวมเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวนเงิน 1,944,267,000 บาท
จะมีชายใด จะมีชายใด ไม้ปองน้องนั้น
รับจริงเป็นเงินทั้งสิ้น 546,425,540 บาท
แม้ต้องการจะ อีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำลงมาเหงา
ภาษีที่จัดเก็บเองจัดเก็บรายได้บำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เดือนธันวาคม
เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเหนืออีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นด
2565 ดังนี้ ภาษียาสูบจัดเก็บได้ 1,548,290 บาท
ู
ภาษีน้ำมันจัดเก็บได้ 624,641 บาท
จงปราณี
ค่าธรรมเนียมผู้พักในโรงแรมจัดเก็บได้ 125,987 บาท
น้องบ่อยๆขอน้องไม่ปล่อยไว้ใจ
รับเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์ไม่ตราข้อบัญญัติประกอบด้วยเงินอุดหนุนบุคลากรถ่ายโอน
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
เงินอุดหนุนด้านการศึกษา
อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ
บำเหน็จบำนาญและสวัสดิการและเงินอุดหนุนบุคลากรถ่ายโอนรพสต.จำนวนเงินทั้งสิ้น 278,123,500 บาท
หากจะดำก็ดำแต่กา ย สาวอีสานมองมือนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา
รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 4 โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น 37,812,500 บาท
เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี้เอียงอาย
ประมาณการรายจ่ายตามข้อบัญญัติ รวมเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวนเงิน 1,942,841,200 บาท
คอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนาย
รายจ่ายจริงเป็นเงินทั้งสิ้น 267,755,678 บาท จ่ายเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์ไม่ตราข้อบัญญัติเช่นเงินเดือนค่าตอบแทนเงินสวัสดิการต่างๆ บำเหน็จบำนาญของข้าราชการครูบำนาญ บุคลากรถ่ายโอนและบุคลากรถ่ายโอนรพสต.จำนวนเงินทั้งสิ้น 94,301,968 บาท
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
จ่ายเงินรายจ่ายค้างจ่ายปีก่อนก่อนจำนวนเงินทั้งสิ้น 158,047,521 บาท
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่
งานด้านอื่นๆบันทึกข้อมูลของบุคลากรถ่ายโอนรพสต.เกี่ยวกับเงินเดือนค่าตอบแทนและสวัสดิการต่างๆ
หากจะดำก็ดำแต่ คอยใจเลื่อนลอยคอย
ลงในฐานข้อมูลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวน
เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
1,022 ราย ส่งข้าราชการเข้าอบรมโครงการฝึกอบรมการบันทึกบัญชีของโรงพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุข
คอยแรมปี คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย
สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐ
แคลงแนงนายอายบ่อยากมา
ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดขึ้นที่ส่วนกลางจำนวน 6 ราย เพื่อให้ข้าราชการมีความรู้ความเข้าใจ สามารถให้คำปรึกษาแนะนำด้านการบันทึกบัญชีของโรงพยาบาลและหน่วยบริหารสาธารณสุขร่วมกับรพสต.
ทั้ง 248 แห่งได้อย่างราบรื่น จัดการประชุมโครงการซักซ้อมแนวทางการเบิกจ่ายเงิน การบัญชีและการจัดหาพัสดุ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการถ่ายโอนภารกิจ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
ประจำปีงบประมาณ 2565 ณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
นน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอน
จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานเพื่อส่งมอบให้กับรพ.สต.ในวันประชุมต้นเดือนมกราคม 2566
จะมีชายใด
กองคลังขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
นั้น